มาถึงปราสาทปุยฝ้ายแล้วนะครับนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ ของตุรกีเลยนะครับผมเนาะก็ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเตรียมนะฮะ เข้าไปพร้อมกันเลยนะฮะนะ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ ผมเนาะเราก็เตรียมตัวเข้าไปด้านในนะครับนะไปดูบรรยากาศนะครับนะ อ้าวว่าเป็นยังไงบ้างโหเป็นไงบ้างครับผมอ้าววิดีโอคลิปที่ว่าสุดยอดไหม
ไฟมันสีแดงเฉยๆแต่ไอไฟแบตมันสีขาว
ครับผม ตอนนี้เราเดินทางมาถึงปราสาทปุยฝ้ายเนาะ
หัวทิ่มเหรอ
ครับผมตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นไหม
มากเลย
โอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราเข้ามาในปามุกคาเลแล้วครับ
Pamukkale แล้วนะครับเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับนะ นะ เราจะไปดูว่าปุยฝ้ายนะครับบรรยากาศจะสวยงามนะครับ สีสันสดใสแค่ไหนครับ นะตอนนี้ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศก่อนนะครับนะ รอบๆนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีนะฮะบอลลูนนะบอลลูน นะบอลลูนใหญ่มากๆครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเดิมก็เป็นเมืองโบราณเนาะเป็นเมืองเก่าแก่นะครับ เมืองหนึ่งที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนนะครับ ต้องบอกว่าตุรกีนี่เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ
โรงละคร Amphitheater นะคะ เป็นโรงละครสไตล์แบบกรีกผสมโรมันที่อยู่ด้านนู้นที่เห็นอยู่ด้านนู้นนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ค่ะ เมืองนี้ทั้งหมดเลยที่เราเห็นเป็นซากก้อนหินทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ อันนี้คือซากปรักหักพังที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะคะ
ครับผมตอนนี้อยู่กับไกด์คนสวยนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำหวานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องน้ำหวานเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหนครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเก่านะคะชื่อว่าเมืองฮิเลโพลิสนะคะหรือว่าเป็นเมืองแห่งปราสาทปุยฝ้ายนะคะสำหรับที่นี่ก็เป็นเมืองเก่าค่ะ
ครับ ครับผม ว้าวว้าว ครับ
มีอายุราวๆประมาณ 2,300 ปีมาแล้วนะคะใช่ค่ะ
2,000 กว่าปีได้แล้วเหรอฮะ
ก็เป็นเมืองที่รุ่งเรืองในยุคอาณาจักรโรมันค่ะ
โอ้โห
ถือว่าเป็นเมืองลูกนะคะ
ครับผม
ที่เชื่อมมาจากเมืองโบราณเอฟิซุสนะคะสำหรับที่นี่ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกด้วยนะคะ
ครับผม ว้าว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 
เป็น World Heritage นะคะแล้วก็จุดที่เราจะไปเยี่ยมชมค่ะคุณพี่กับกล้องสักนิดนึงจะได้เห็นวิวด้านหน้าของเราค่ะ
ครับ ดูฮะดูนะ ครับผม
เราไปดูกันค่ะ
จุดนี้
ก็คือจุดนี้นะคะคือปราสาทปุยฝ้ายค่ะสำหรับที่นี่ค่ะเขาบอกว่าเมื่อ
ครับ
4 ล้านปีก่อนค่ะที่ยอดเขาด้านโน้นนะคะ
ครับผม
มีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดิน
ครับผม
ซึ่งน้ำเนี่ยมีอุณหภูมิราวๆประมาณ 40 องศาเซลเซียสเลยนะคะก็คือค่อน้ข้างร้อนนะคะ
โอ ครับผม
ซึ่งตัวน้ำเนี่ยมีทั้งตัวของแคลเซียมซัลเฟตแล้วก็โซเดียมคลอไรด์ด้วยนะคะทำให้ว่า เราจะเห็นนะคะน้ำเนี่ยนะคะที่มีไอร้อนขึ้นมานะคะสำหรับในส่วนของตรงนี้แล้วก็ถามว่าไอ้4 ล้านปีที่มันไหลมาเนี่ยมันเลยทับถมกันค่ะ เกาะกันนะคะ เมื่อเจอกับสภาพอากาศข้างนอกกลายเป็นชั้นหินปูนสีขาวแบบนี้ที่เราเห็นนะคะ
ครับผม
ก็จะมีระยะทางตั้งแต่ทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตกเลยก็คือ 2.3 กิโลเมตรนะคะ
2.3 กิโลเมตร
แล้วก็จากด้านบนที่เราเดินเที่ยวกันลงสู่ด้านล่างเลยเนี่ยนะคะก็คือประมาณ
ครับผม
1.5 กิโลเมตรนะคะซึ่งตอนนี้รัฐบาลตุรกีเขาก็มีการสร้างแอ่งด้วยนะคะจำลองขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยนะคะ
1.5 กิโลเมตรครับผม
ได้ลงไปเล่นน้ำซึ่งจะเป็นจุดที่เรากำลังจะไปเยี่ยมชมนะคะแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นน้ำที่เขาปล่อยมาให้ไหลออกมาจากด้านล่าง
ครับผม
ซึ่งด้านล่างตรงนี้ที่เรายืนค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นจุดที่น้ำไหลมาก่อนนะคะ
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลเขาก็มีการ
อืม
ดูแลสถานที่นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเขาปล่อยให้คนลงไปเดินเลยนะ คุณพี่ที่เห็นมีดำๆเนี่ย
แต่ก่อน อ๋อ ครับผม
เพราะว่ามันปะทะกับผิวมนุษย์นะคะทำให้สีมันเปลี่ยนื
อ ม
นะคะ แต่พอปัจจุบันนี้ก็ถ้าเป็นของจริงก็คือจะเป็นสีขาวแบบนี้เลย
ปัจจุบันนี้ เป็นสีขาวนะครับเนาะ
ใช่แล้วน้ำเนี่ยจริงๆไม่ใช่น้ำสีฟ้า น้ำสีปกติแต่มาสะท้อนกับท้องฟ้าที่สวยงามแบบนี้นะคะ
สะท้อนอ๋ออ๋ออ๋อครับผม
เราเลยได้เห็น ความสวยงามของธรรมชาติรังสรรค์นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปกันที่จุดไฮไลท์นะคะเพื่อไปลงเยี่ยมชมปราสาทปุยฝ้ายนะคะโอเคค่ะคุณโอค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆครับผม ครับ อ๋อ ถึงแล้วนะครับ ปราสาทปุยฝ้ายนะครับนะ โอ้โห สวยงามมากๆครับ ขาวโพลนเลยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมเดิน ดูก่อนนะครับ นะต้องบอกว่าตรงนี้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ จุดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาตุรกีต้องมาเที่ยวนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ นี่คือความอัศจรรย์นะครับ ของธรรมชาตินะครับนะ สวยไหมครับ ธรรมชาติมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ของที่นี่เลยนะครับ <laughs> นะฮะ โอ้ยสวยงาม นะครับ ส่วนด้านนี้นะฮะ ก็น้ำแร่นะฮะน้ำแร่ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง นะครับ โอ้ นะฮะ โอ้ เป็นหินนะฮะเป็นหินสีขาวนะครับ แล้วก็น้ำใส มากๆเลยครับผม แล้วก็ทอดยาวนะฮะไกลมากๆเลย นะครับ
งั้นไม่ต้องไป งั้นไม่ต้องไปอยู่เลย ไปต่อกันเลย
ครับผม
ไปให้ฉี่
ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับเป็นสระ น้ำแร่นะฮะ โอ้เย็นนะฮะเย็นเย็นเย็นนะพี่นะเย็นไหม เย็นนะครับผมเย็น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  นะครับ โอ้ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ปราสาทปุยฝ้ายนะครับนะ โอ้โห สวยงามมากๆครับนะ ขาวโพลนนะครับ แล้วก็ ถือว่าอัศจรรย์มากๆครับนะ นี่คือธรรมชาตินะครับ นะนี่คือความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ ที่ประเทศตุรกีนะครับนะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับ ที่ผมได้มาวันนี้นะครับ โอ้โหเห็นไหมฮะ สวยงามจริงๆครับผมนะ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจัดดูก่อน เดี๋ยวผมจะเดินไปก่อนนะฮะ นะเดี๋ยวเดินดูก่อน เป็นไงบ้างเย็นไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเดินดูก่อนนะครับนะ ดูพื้นนะครับพื้นนะ โอ้โห ระวังลื่นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเดินดูก่อนครับ ปกติอากาศเย็นนะครับ แต่ว่าแดดก็ลงมานะฮะ โอเคนะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ต้องบอกว่า เป็น โอ้สวยมากเลย เป็นเหมือนหินปูนนะครับ แล้วก็ทอดยาวนะฮะหลายกิโลนะครับผม หลายกิโลมากๆเลยครับ สวยมากๆเลยนะ ดูดิ สวยงามจริงๆนะครับ มันเป็นหินปูนเนาะ <laughs> ครับผม โอเคครับ นี่คือผมเก็บภาพนะครับ ผมถ่ายคลิปนะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเนาะ อธิบายไม่ถูกครับ เพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเราได้เห็น ความอัศจรรย์นะครับ ของธรรมชาตินะครับ ปราสาทปุยฝ้ายนะฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ถือว่าเป็นมรดกโลกนะครับ อีกแหล่งหนึ่งนะครับ ของโลกใบนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้ย สวยงามจริงๆ นะครับ นี่ฮะ โอ้โห